คำเตือนอย่าดูคลิปนี้ถ้าคุณไม่อยากเสียเงินซื้อจอใหม่ครับ เพราะนี่คือเจ้า Lenovo Legion Pro ยี่สิบเจ็ดQ สิบ นะครับ ที่จะทำให้คุณมองจอเดิมไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ เพราะตัวนี้สเปคโคตรโหดเหมือนโกรธใครมา จอ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ทูเค OLED บางเฉียบ ปุ่ม Control เป็นแบบจอยสติ๊กใช้งานง่ายอยู่ด้านหลังครับ พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น สอง HDMI หนึ่ง Display Port และก็ สี่ USB ไม่มี Type C นะ และด้วยความที่เป็น panel จอ OLED นะครับ ในส่วนที่เป็นสีดำจะดำสนิท ไม่เทา ไม่ลอย สีสดจัดจ้านแบบตะโกน และ refresh rate ที่ให้มาก็เยอะมาก ๆ ครับ สองร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์สามารถเล่นเกม e-sport ได้อย่างลื่นไหลภาพ smooth เนียนตาแบบสุด ๆ เลยครับ และด้วยความที่ response time มันต่ำมาก ๆ ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม millisec เนี่ยทำให้การตอบสนองของเราเนี่ยจะเร็วมากขึ้นครับ เพราะว่าจอเนี่ยไม่ได้วัดกันที่เฮิร์ตอย่างเดียวนะครับ วัดกันที่ response time ด้วยครับ จอ OLED นะ ไม่ว่าเพื่อนผมคนไหนที่แนะนำให้ใช้ก็จะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสวยตาแตก เล่นเกมก็ดี สีก็ตรง ตัดต่อก็ได้ และทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่สามารถกลับไปใช้จอแบบเดิมได้อีกต่อไปครับ สิ้นปีแล้วใครอยากให้ของขวัญตัวเองด้วยจอตัวดีๆ ตัวจบๆ ตัวนี้นะครับ ก็สั่งซื้อได้เลยครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป ใครมีคำถามหรืออยากสอบถามด้านสเปคเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันครับ IT Easy ไอ ที เรื่องง่ายครับ